น้องมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวนั่นก็คือเจ้าช้างแอฟริกาของเรานี่นะคะ มาดูกันเลยดีกว่าAnimal World นะคะ Elephants นี่ข้างใน จืด ออกมาเลยออกมา นี่นะคะน้องๆ นี่กล่องข้างๆกล่องจะเขียนมาว่า Eye lights up and sound นะคะ มีเสียงด้วยแล้วก็มี ไฟออกจากตาด้วยหางอ๋องวงขยับได้ นี่หางขยับได้แล้วก็ใส่ถ่าน AA 3 ก้อน นี่ ช้าง หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็นสีเทานะคะน้องๆช้าง นี่ถ่านเดี๋ยวแกะดูก่อนนะคะ นี่โอ้ใส่มาเรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดกันเลยดีกว่า นี่มาพร้อมกับพี่แมมมอสแล้วก็ช้างไทยโอ้โห เสียงโอ้โหเสียงดังใช้ได้เลยค่ะน้องๆเดี๋ยวให้พี่แมมมอสตามไปนะ โอ้โห ไปไกลแล้ว
เหมือนช้างไทย
อันนี้ช้างไทยนะคะโอ้ยนี่ช้างไทยก็ตามมา
นี่ก็แมมมอส
นี่ ช้างตัวใหม่ของเราที่เรามารีวิววันนี้โอ้โหเดินไวแบบไม่สนใจเพื่อนๆเลยนะคะน้องๆดูนี่ด้านหลัง นี่ อ่ะเดี๋ยวพากลับเดินกลับไปหาเพื่อนดีกว่า โอ้ยมันชนกัน โอ้ยดูหูมันนะคะน้องๆมันกับ ขยับแบบนี้เลย
โอ้แบบนี้เดินช้ามากเลย
โอเคค่ะน้องๆวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย